จากกันไม่ว่าจากเป็นหรือตายก็เสียใจทั้งนั้นนะคะ ชีวิตมาดามต่างแดนเนาะแต่งงานมาเพื่อจะมี ครอบครัวสร้างครอบครัวนะคะเพื่อดูแลตัวเองและครอบครัวทางเมืองไทยด้วยนี่คือหัวอกของคนไทย ทำไมเราถึงเลือกที่จะมีสามียุโรปนะคะหวังอนาคต หวังช่วยเหลือครอบครัว หวังที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าที่เคยเป็นนะคะแต่พอมาอยู่แล้ว กลับเจอปัญหาเนาะพอมาอยู่แล้วมีลูกมีเต้ายิ่งอยู่กันนานนะคะยิ่งคนที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยปัญหาใหญ่นะคะยามเลิกลา ข้ออ้างมีมากมาย นะคะ บ้านเราไม่มีเนาะงานเราก็ไม่มีทำ ผลสุดท้ายนะคะผลสุดท้ายทะเลาะเบาะแว้งกัน ลูกเราก็ไม่มีสิทธิ์ดูแลนะคะเพราะไม่มีบ้านให้เขาอยู่อันนี้เข้าใจเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอสามีที่ดีแล้วเขายังเป็นกลางก็ยังโอเคนะคะทีนี้มีการฟ้องร้องต่อยากันว่า เธอไม่มีบ้านเธอไม่มีงานเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงลูก เขาก็ กระดาษก็ยื่นออกมาว่า ผู้ชายเป็นฝ่ายดูแลเพราะเขามีบ้านให้ลูกอยู่ แล้วเรามาอยู่ตั้ง 7-8 ปีให้คิดดูนะคะแต่ เราไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านเพราะบ้านเขามีมาก่อน สิ่งสำคัญยิ่งแย่ไปกว่านั้นนะคะเพื่อนของยายจ๋า ไม่ได้ทำงาน นี่แหละคือหลักประกันที่เราคิดว่าชีวิตเราสบายเรามีสามีดูแล อยู่บ้านเป็นแม่บ้านดูแลลูกนะคะ พอถึงเวลา แย่ หัวใจบอบช้ำ แล้ว สามียังมาอ้างเรื่องลูกนะคะในแบบที่เขา ได้เปรียบเนาะผลสุดท้ายนะคะด้านกฎหมายที่ออกมาฝ่าย หญิงจะต้องเป็นคนเขาเรียกว่า เสียค่าเลี้ยงดูให้ฝ่ายชายนะคะอันนี้เป็นเคสใกล้ตัวยายจ๋าเลยเนาะโมโหกลายเป็นโกรธแค้นใช่ไหมทุกครั้งทุกเรื่องนะคะไม่ใช่เขาไม่ปล่อยลูกมาหาเรานะเขาก็ปล่อยมา มีปัญหานั่นนี่ให้ลูกปลอบแม่นะคะหัวใจแม่ให้ลูกมันไม่มีเขาเรียกว่าไม่เสียดายหรอกเนาะแต่ความเจ็บใจในสิ่งที่เราจะต้องมาเสียเปรียบทางกฎหมาย อันนี้แหละมันทำให้โมโหมากๆนะคะ มันทำให้เจ็บใจมันทำให้อึดนะแต่ชีวิตหญิงไทยไม่ยอมแพ้นะคะมาถึงที่นี่แล้วจะถอยหลังกลับไปทำไมหลายๆคนถามว่า สามีตาย สามี เลิกลาทำไมไม่กลับเมืองไทย เรามาที่นี่หวังตั้งหลักปักฐานนะคะ หวังที่จะกลับไปด้วยสิ่งดีๆแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่พร้อมหรือเราไม่มีอะไรที่ จะเชิดชูหน้าพ่อแม่ได้เราจะกลับไปทำไม ถ้าลุกขึ้นมาทำงานนะคะที่นี่ รายได้ มันดีกว่านะคะไม่ว่างานอะไรนะคะยายจ๋าเป็นอีแจ๋วนะคะเงินเดือนครึ่งแสน เราอยู่ได้สบาย ชีวิตของคนไทยไกลบ้าน อย่าไปมองนะคะอย่าไปดูถูกว่าเราทำงานต้อยต่ำชีวิตของการเดินทาง ยุโรปไม่ใช่ง่าย เห็นเป็นมาดามใช่ว่าสบายนะคะแต่เราภูมิใจที่จะอยู่ เสียใจเพียงแค่ว่าคนไหนที่ไม่สมหวังทางครอบครัวนะคะและสิ่งสำคัญเนาะเรามาพูดถึงต่อเลยนะคะหัวข้อ จากตาย ยายจ๋ามองว่าการจากตายอ่ะ มันยังมีความรักที่เหลืออยู่ให้เรา มันยังนึกถึงสิ่งดีๆนะคะ มันยังมีความคิดถึง แสนจะเจ็บปวดทรมานเราก็ต้องใช้ เวลา รักษาใจตัวเองนะคะเพื่อลืมคนที่เรารักเนาะ สิ่งนี้มันจะ อย่างน้อยอย่างน้อย เราเจ็บปวดเสียใจเพราะเสียคนรัก กับที่โกรธแค้นกับสิ่งที่เกิด ด้วยการเลิกลา ในมุมมองของยายจ๋า คนจากตายทำให้เราภูมิใจนะคะ ยังทิ้งรอยรักยังทิ้งสิ่งดีๆยังแบ่งปัน ไว้ให้กับเราแม้น้อยหรือมากก็ตาม ตรงนี้นะคะอยากให้ทุกๆคนเนาะที่เจอนะคะใน ภาวะกิจเนาะคนรักจากไป ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ถือว่า เรายังโชคดีกว่าคนที่จากเป็นมันแสนเจ็บปวดมองเห็นหน้ามันยิ่งแค้นนะคะ มันยิ่งแค้น ยิ่งถ้าเกิดมีลูกด้วยกันเราไม่ได้เลี้ยงลูกเองไม่รู้ไปใส่หูลูกอะไรมานะคะหันมาหาเราเป็นอีกแบบอันเนี้ยก็มีนะคะยิ่งลูกครึ่งที่นี่หัวแข็งนะอย่างลูกชายยายจ๋านี่สมมุติว่าเป็นแบบนั้นนี่ไม่รู้จะออกมายังไงเนาะเราก็นึกถึงหัวอกนะคะอันนี้เขาเรียกว่าคิดมากใช่ไหม <laughs> นะคะชีวิตเราเนาะมีไว้เพื่อสู้มีไว้เพื่ออยู่นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราตอนนี้เราต้องมีสติเนาะ หรือทุกๆท่านที่คิดจะมาอยู่เมืองนอกนะคะใครควรคำนวณเนาะวางแผนและคิดให้ดี ที่จริงแล้ว เนาะถ้าย้อนกลับไปได้นะคะไม่มีใครเนาะไม่มีใครที่จะไกลบ้านมาไกลถึงขนาดนี้ถ้าชีวิตเรามีความสุขหรือว่ามีอะไรพอช่วยเหลือและดูแลครอบครัวเราได้ทางเมืองไทยนะคะเมืองไทยมีความสุขที่สุด บ้านเรานะคะถึงจะลำบากแค่ไหนเรายังได้เห็นหน้าพ่อแม่เห็นหน้าครอบครัวเห็นหน้าพี่น้อง แต่ถ้าเราก้าวมาตรงนี้แล้วการที่จะถอยหลังกลับกับการสิ่งที่เราเจอกับย้อนไปโดยมือเปล่าไม่มีใครทำนะคะคำถามหลายๆคำถามที่ถามมา ทำให้รู้สึกแบบกลืนน้ำตาเข้าไปข้างในเลยอันเนี้ยเชื่อเลยนะคะเชื่อเลยนะ ชีวิตเรา นะถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆคนนะคะถ้าเรามีงานทำที่นี่ถือว่าโชคดีแล้ว 1 สวัสดิการดูแลเรา 2สิ่งที่เราได้เรายังได้เหลือที่จะดูแลครอบครัวทางเมืองไทย เก็บสิ่งนี้มาเป็นพลังมาเป็นความภูมิใจนะคะแล้วอย่ากอดอย่ากอดนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่มีปัญหา2ประเด็นนี้เนาะทั้ง2ฝ่ายนะคะ อย่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาพาก ความรู้สึกของเราให้มากกว่านี้นะคะเราตัวเรารักตัวเองนะคะเติมพลังให้กับตัวเองสร้างความสุขและลุกขึ้นมา เดินหน้าต่อไป ถึงวันนี้เราจะเสียคนที่เรารักถึงวันนี้เราจะไม่โชคดีในสิ่งที่เราหวังแต่ เราก็โชคดีได้นะคะลุกขึ้นมาให้โอกาสตัวเองเดินหน้าต่อไป สู้ต่อไป นะคำพูดของใครไม่ทำให้เราเจ็บปวดในหัวใจได้ถ้าเราเข้มแข็ง นะคำพูดของใครทำร้ายเราไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เก็บตรงนี้ขึ้นมาเป็นพลังเดินหน้าต่อไปนะคะเนาะถ้า เรา วันนี้หาดีไม่ได้นะคะเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุดเพื่อตัวเราเองอย่าหวังอย่าฝาก ความหวังของตัวเองไว้กับที่ใครนะคะ ลุกขึ้นสู้โอกาสเป็นของทุกๆคนโอกาส มันจะทำให้เราเรียนรู้นะคะปัญหาที่ผ่านมามันจะเป็นสิ่งดีมันจะเป็นอาจารย์จะเป็นครูที่จะให้เราวางแผนชีวิตใหม่ ให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเก่านะคะวันนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้สั้นๆนะคะขอเป็นกำลังใจพี่ๆเพื่อนๆเมียฝรั่งต่างแดนทุกๆท่านเลยนะคะเข้มแข็งและสู้ต่อไปนะคะน้ำตาของนักสู้ มีไว้อยู่เพื่อคนที่เรารัก เดินหน้าต่อไปอย่าถอยนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าอีแจ๋วเบลเยี่ยมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ